ละครชีวิตรักลูกสาวนาคีตอนที่10จากความเดิมตอนที่แล้วเพชรมาหามาคุยกับกาที่บ้านของพจนีบ่อยๆทำให้หญิงสาวเสียการเสียงานจนโดนพจนีขู่ไล่ออกจากบ้าน หญิงสาวเสียใจมากไม่รู้จะห้ามเพชรอย่างไร ยิ่งเธอโดนว่าเพชรก็ยิ่งมาหามาวันละ 2-3 รอบเลยด้วยซ้ำคุณเพชรคะ ฉันไม่สะดวกรับแขกค่ะเมื่อวานฉันเพิ่งโดนคุณพจนีว่าคือ คุณมาชวนคุยแบบนี้ ฉันทำงานไม่เสร็จค่ะขอโทษด้วยนะคะที่ต้องพูดตรงๆโดนด่าก็ลาออกไปสิครับไปอยู่กับผมก็ได้บ้านผมมีห้องนอนตั้งหลายห้องนะไปอยู่กับผมนะกา ไม่ได้หรอกค่ะฉันไม่อยากรบกวนขอโทษนะคะคุณเพชรที่ฉันต้องขอร้องคุณว่าอย่ามาหาฉันที่นี่อีก ถ้างั้นเราก็นัดเจอข้างนอกดีไหมครับ แต่ว่า ผมชอบคุณนะคะคุณกาชอบมากอย่าทำให้ผมเสียใจมากไปกว่านี้เลยนะครับ กาถอนหายใจ ไม่รู้จะบอกเขาอย่างไรดีว่าเธอไม่ได้ชอบเขาเลยแม้แต่นิดเดียวคนที่เธอชอบก็คือคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวใจร้ายอย่างสินแทนต่างหาก พจนีหงุดหงิดมากเห็นกาทำอะไรก็ไม่ถูกอกถูกใจไปเสียหมด พลอยงามมาเยี่ยมพร้อมของฝากมากมาย พลอยไปเที่ยวค่ะพลอยเจอน้ำหอมก็เลยเอามาฝากคุณน้าค่ะ โถ น่ารักจังหนูพลอยเห็นอะไรก็นึกถึงคนแก่ตลอดไม่มีใครน่ารักเท่านี้อีกแล้วล่ะ คุณน้าก็เหมือนแม่ของพลอยนี่คะเห็นอะไรดีๆก็อยากหามาให้ เอ๊ะแล้วนี่กาไปไหนเหรอคะ ให้ออกไปซื้อของสดมาทำกับข้าวตั้งแต่เช้าละจนป่านนี้ก็ยังไม่โผล่หัวมาน่าโมโหจริงๆคงออกไปกับเพชรอีกตามเคยค่ะนี่พลอยก็เตือนน้องชายนะคะว่าอย่าทำให้กาต้องเสียงานเดี๋ยวคุณน้าจะเคืองเอาได้ แต่เพชรบอกว่ากาเป็นคนนัดเขาออกไปข้างนอกบางทีก็ขอค้างด้วยแต่เพชรกลัวกาเสียหายเลยต้องไล่กลับ ตายจริงนี่ขนาดไปขอนอนกับผู้ชายเลยเหรอ ใช่ค่ะพลอยก็กังวล พลอยไม่ได้รังเกียจนะคะว่ากาเขาจนแค่ไหน แต่ถ้าใจแตกพลอยก็ไม่อยากรับเป็นน้องสะใภ้ โอ้ยอย่าว่าแต่หนูเลยจ้า น้าเองก็ไม่กล้ารับหรอก แต่ถ้าตาเพชรรักเขาคงต้องยอมรับละค่ะพลอยไม่ชอบฝืนใจใคร พลอยงามพูดจาใส่ร้ายกามากมายทำให้พจนียิ่งไม่ชอบใจใหญ่ ไม่ไกลนั้นพี่งูของกาแอบฟังอยู่ถึงกับโมโห หน่อยแน่ใส่ร้ายเจ้าหญิงของข้าหรือนางปากพ่อยเดี๋ยวได้เจอดีแน่ ว่าแล้วพี่งูก็แปลงร่างกลายเป็นกาเดินเข้ามาในบ้าน เที่ยงแล้วคุณผู้หญิงกับคุณพลอยจะกินอะไรดีคะกาทำเสร็จหลายอย่างแล้วค่ะ เสร็จหลายอย่างเสร็จได้ยังไงเธอมาตอนไหน อุ๊ย กาออกไปซื้อของแค่20 นาทีเองนะคะมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่ากาซักผ้าอยู่หลังบ้านคุณผู้หญิงก็อาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ว่าฉันนั่งอยู่ตรงนี้ไม่เห็นแกเข้ามาเลยนะ ก็เข้ามาทางประตูหลังสิคะงั้นรอเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่งู เอ้ยกาจะไปเอาอาหารตั้งโต๊ะ ว่าแล้วพี่งูก็กลับเข้าไปในครัว ขอโทษนะเจ้าแม่นาคีท่านบอกว่าไม่ให้ข้าใช้เวทมนต์พร่ำเพรื่อแต่ข้าทนไม่ไหวจริงๆ พวกมันแกล้งเจ้าหญิงตลอดเวลาเลย ว่าแล้วพี่งูก็เสกอาหารหลายอย่างขึ้นมาเสกงานบ้านได้สะอาดเอี่ยมอ่อง เสกเสื้อผ้าให้ซักเสร็จเรียบร้อยแถมยังรีดเรียบกริบหมดทุกตัว แค่นี้เจ้าหญิงของเราก็ไม่โดนด่าแล้ว แต่ใช้เวทมนต์แบบนี้เจ้าแม่นาคีจะด่าเราไหมเนี่ย ช่างเถอะก็มันจำเป็นทำเพื่อลูกท่านท่านคงไม่ว่า กาไม่ได้ไปกับเพชรอย่างที่พลอยงามใส่ร้ายแต่เป็นพลอยงามต่างหาก ที่โทรศัพท์นัดเธอออกมาบอกว่ามีเรื่องสำคัญมากแต่พอไปตามนัดแล้วก็ไม่เจอโทรศัพท์หาก็ไม่ติด มีแค่ข้อความส่งมาสั้นๆว่าให้เธอรออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหน อะไรกันนะ นัดว่ามีธุระสำคัญรอเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่กลับมา กลับบ้านดีกว่า กากลับบ้านไปด้วยความรู้สึกกลัวว่าคุณพจนีจะบ่น แต่พอไปถึงปรากฏว่างานบ้านทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดีแล้วแถมคุณพจนียังเอ่ยชม อาหารวันนี้อร่อยมากมันเรียกอะไรนะที่เธอทำน่ะ อาหารหรือคะ ก็ใช่น่ะสิคล้ายๆสตูเนื้อแต่นุ่มหวานละมุนลิ้นละลายในปากเธอช่วยทำแบบนี้ให้ฉันสักหม้อนะพรุ่งนี้ฉันจะเอาไปฝากลูกค้าลูกค้าฉันป่วยเขาจะได้ติดใจซื้อโฆษณากับบริษัทของเรา ค่ะ คุณผู้หญิง การับคำทั้งที่รู้สึกงงงัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมอาหารเสร็จ ซักผ้าเสร็จ แถมบ้านยังสะอาดมาก ทางด้านหมู่บ้านคำน้ำกิน รำเพย ลูกสาวของผู้ใหญ่บ้าน เหงามากที่ไม่มีกาให้ปะทะคารมกันด้วยอย่างเคย แถมได้ข่าวลือมาว่า กาส่งเงินกลับบ้านมาให้แม่ตั้งหลายพัน จึงบอกพ่อว่าเธอจะไปกรุงเทพบ้าง พ่อ ฉันจะไปกรุงเทพ เฮ้ย ไปทำไมวะนางรำเพย อยู่บ้านเราก็ดีแล้ว บ้านไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ข้าวปลาอาหารก็มีคนทำมาให้กินเนี่ยฮะ โอ๊ย ดีอะไรล่ะพ่อ วันๆคลุกอยู่แต่กับเขากับไร่นา ขนาดคนจนๆอย่างนางกา ยังได้ไปกรุงเทพเลย แล้วแกจะไปทำอะไรเล่า อยู่บ้านเราน่ะดีสุดๆแล้ว ไปทำงานสิพ่อ ฉันจะไปทำงานได้เงินเดือนเยอะๆ แล้วฉันจะส่งมาให้พ่อใช้ จบม.6 อย่างเองจะไปได้ยังไงวะ เรียนต่อก็ไม่ยอมเรียนต่อ เอาน่ะพ่อ ฉันเอาตัวรอดได้ก็แล้วกัน ถ้าไม่รอดฉันจะกลับมาขอเงินพ่อเองนั่นแหละ เออ ตามใจ อย่าให้ท้องไม่มีพ่อกลับมานะเว้ย ไม่มีทางหรอกพ่อ ฉันไม่โง่แบบนั้นหรอก ว่าแต่พ่อมีที่อยู่ของคุณสินแทนไหม ถามทำไมวะ ก็เผื่อเขาจะมีงานให้ฉันทำไงพ่อ พ่อของคุณสินแทนเคยติดต่อพ่อเอาไว้นี่ พ่อต้องมีบ้างแหละ โอ้ย เป็นสิบสิบปีแล้ว หายไปหมดแล้วค่ะจำไม่ได้หรอกว่าเขาจดไว้ที่ไหนเนี่ย หาให้หน่อยสิพ่อ ไม่งั้นก็เท่ากับว่าฉันไปตายเอาดาบหน้าเลยนะ เฮ้ย เรื่องมากจริงๆ เออ แล้วข้าจะหาให้ ผู้ใหญ่บ้านค้นบ้านแทบจะทุกซอกทุกมุม แล้วในที่สุดก็ได้ที่อยู่ของสินแทนมาสมใจ จบไปแล้วนะคะสำหรับลูกสาวนาคีตอนที่10ค่ะ อุ๊ย เรื่องราวสนุกเข้มข้นขึ้นแล้วนะคะ ชอบใจกันหรือเปล่า ตอนนี้พี่งูเริ่มเป็นตัวช่วยที่ดีของกาแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าเรื่องราวจะสนุกขบขันสักแค่ไหนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไปดูกระสือสายนะคะ